สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องโพแพรค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาสอนการตัดพื้นหลังออกจากรูปแบบเนียนๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องง้อ Photoshop อีกต่อไปนะคะ รูปก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราเข้าไปที่ Chrome หรือว่า Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า www.removie.bg แล้วก็กด Search เข้าไปเลยค่ะ จากนั้นก็กดเพิ่มรูปนะคะ สามารถดูเลือกได้ค่ะว่าเราจะเอา นี่ค่ะ พอเพิ่มรูปเสร็จแล้วนะคะ เว็บก็จะทำการเบลอหรือว่าตัดพื้นหลังออกไปให้เราทั้งหมดเลยนะคะ เนียนมากเลยค่ะ จากนั้นก็กดดาวน์โหลดรูปได้เลยค่ะ พอดาวน์โหลดรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้ามาดูในแกลเลอรี่ของเราค่ะ ก็จะมีรูปที่เราแบบว่านำเข้าไปตัดต่อในเว็บนะคะ อย่างเช่นรูปนี้ค่ะ เนียนมากค่ะ แต่ว่าบางรูปเราก็ต้องเอามาตัดเพิ่มนิดหน่อยนะคะ อย่างรูปนี้คือไม่ต้องเอามาตัดต่อเพิ่มเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แนะนำเว็บดีๆแบบนี้ทุกคนต้องมีนะคะ บ๊ายบายค่ะ